อ่ะได้ราวตากผ้าอันใหม่ ข้างบ้านนะครับ มันช่างร้อยแรงนะครับ นี่เมื่อวานนะครับ เราตัดต้น มะขามนะครับ นี่เห็นไหมผมตัดต้นมะขามนะครับ ซึ่งก็ อ่ะมันไปบังอ่ะมันไปโดนสายไฟนะครับ เกี่ยวสายไฟ ทำให้สายไฟอาจจะขาดนะครับ กระแสไฟฟ้าอาจจะรั่วได้นะครับ ผมก็เลยตัดนะครับ ตัดแล้วก็ มันมีไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ง่ามนี่พอดีนะครับ ก็ มันก็มีเหล็ก เหล็กมันอยู่ในสวนนะครับ เหล็กนะครับ ก็เลยเอาเหล็กมาพาดนะครับ เป็นราวตากผ้า อ่าได้ใหม่นะครับ พวกนี้เราก็ตากของที่ว่ามันไม่สูงมาก เช่นกกนอะไรเอ่ยกางเกงขาสั้นอะไรแบบนี้เราตากได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็ อ่าตากอันยาวนะครับ คือจบแล้วนะครับ นี่ไม่ต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำต่อไปถึงอ่างปลาดุกนะครับ ก็เป็นได้นะครับ นี่นะครับ นี่ได้ราวตากผ้าอันใหม่แล้วครับ ส่วน ส่วนตรงนี้นะครับ มันอยู่ใต้สายไฟนะครับ เห็นไหม เราจะไม่เอาอะไรมาปลูกนะครับ เราอาจจะมาปลูกแถวๆนี้นะครับ ให้มันขึ้นตรงนี้นะครับให้มันขึ้นตรงนี้นะครับ เราก็ดูว่าไม่รู้จะเอาต้นมะม่วงต้นอะไรที่มันเป็นลูกเป็นผลนะครับ ที่ว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้กินได้ด้วยนะครับ เราจะไม่ปลูกไม้ที่ว่ามันเป็นร่มอย่างเดียวเช่นต้นฉำฉาต้นอะไรแบบนี้ต้นมันใหญ่มันสูงนะครับมะพร้าวอะไรลงหลังหลังคาบ้านไม่ได้นะครับ เราก็ดูก่อนตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะปลูก จริงๆผมอยากปลูกฝรั่งนะกำลังศึกษาอยู่ว่าเออ ที่มีสวนกล้วยแล้วมะละกอแล้วอยากจะปลูกฝรั่งนะครับ ตรงนี้นะครับอืมนี่นะครับ คือ อยากมีร่มร่มให้ ให้นกเขานะครับ แต่จริงๆนะ นกเขานะครับเปาบุญจิ้นชอบกินไข่เต่านะครับนี่นกเขานะครับคุณคางคกทรงเบาหวานแดกนะครับ นกเขา จริงๆคนที่เลี้ยงนกเขานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับคนที่เลี้ยงนกเขาจะรู้ว่านกเขามันชอบแดด มันชอบแดดนะครับมันชอบเอาปีกผึ่งแดดนะครับอันนี้ผมสังเกตได้จาก ก็คือมันมีแดดมาเข้าตรงนี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่าน้องๆนะครับมันมันตายหรือมันป่วยหรือเปล่า มันเอาปีกกางแล้วผึ่งแดดผมผมไปศึกษามาอ๋อนกเขามันชอบตากแดดนี่ว่าเออมันก็สามารถเอาแขวนนกเขาได้ด้วยนะครับตรงนี้ เออนี่เออเอาเอานกเขามาแขวนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่ามันไม่ตายนะครับนี่เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาแขวนนกเขาได้ด้วยนะครับ นี่เออ ได้เลยนะครับนี่มันชอบแดดนะครับนี่ เออใช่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 เออ อ่าคนที่เลี้ยงนกเขาจะรู้นะครับเขาชอบเอานกเขาผึ่งแดดเรามีที่ แขวนนกเขาแล้วนะครับมันช่างร้อยแรงนะครับ